โดรนชุมชนเนี่ยเราตั้งเป้าหมายใหญ่กว่านั้นครับ เราต้องการยกระดับวิถีชีวิตเกษตรกร เราต้องการให้เกษตรกรภาคภูมิใจ และสามารถพูดได้เต็มปากว่าเรามีวิชาชีพเป็นเกษตรกรครับ เรามาทำโดรนชุมชนเนี่ยเกิดจากว่าเรามีโครงการชื่อว่าหัวตะพานโมเดล ซึ่งทำเกษตรอัจฉริยะครบวงจร เราแบ่งส่วนหนึ่งออกมาเนี่ยมาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโดรนโดยเฉพาะ เนื่องจากว่าส่วนที่เป็นโดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จับต้องง่าย เห็นผล ชาวบ้านจับต้องได้ทันที ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดก่อนนะครับ เราเลยเอาเรื่องโดรนออกมาให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ก่อน เราประสบความสำเร็จในการสอนสมาชิกในชุมชนของเราแล้ว เราจึงมาขยายผลต่อ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดโครงการโดรนชุมชนรุ่นที่ 4 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จัดนอกจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ขอขอบคุณมากครับ โครงการนี้เป็นโครงการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านชยันต์ ศิริมาศ มีความต้องการที่จะนำร้อยเอ็ดสู่เมืองดิจิทัลหรือ Smart City นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าที่เห็นความสำคัญของด้านโดรน แล้วก็ทีมโดรนชุมชนเนี่ยนอกจากดึงนักวิชาการเก่งๆจากหลากหลายสถาบันมาแล้ว เราเอาผู้เชี่ยวชาญช่างเทคนิคมาเพื่อมาทดสอบโดรนของแต่ละยี่ห้อ เพื่อนำจุดดีจุดแข็งออกมาให้ปรับปรุง เพื่อประโยชน์ของบริษัทโดรนแต่ละยี่ห้อนั้นเอง และประโยชน์ของเกษตรกรครับ
กองทัพ ได้มีภารกิจหลักในการป้องกันประเทศ ไม่ใช่เพียงแต่ว่า จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับการป้องกันประเทศเพียงอย่างเดียวนะครับ นโยบายการช่วยเหลือประชาชนก็เป็นนโยบายหนึ่งของผู้บังคับบัญชานะครับ ทางกองทัพก็ได้สนับสนุนให้ประชาชนหรือเกษตรกรนะครับ ได้มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการเกษตรกรรม เพื่อให้เกิดผลผลิต ที่ยั่งยืนลดต้นทุนในการผลิต เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งถ้าเกิดความมั่นคงทางอาหารนั้น ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็จะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ นั่นก็เป็นภารกิจหนึ่งของกองทัพเช่นเดียวกันครับ
ทางกีต้าได้ร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ดพัฒนาฐานข้อมูลขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่านวัตกรรมภูมิประเทศเพื่อการจัดการข้าวและสินค้าเกษตรอินทรีย์ ซึ่งตรงนี้เรามีฐานข้อมูลแปลงใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งหมดเนี่ย152 แปลงใหญ่ ใน 152 แปลงใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 2 ล้านไร่ แล้วก็ฐานข้อมูลตรงนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญที่จะมาใช้ กับการใช้โดรนในภาคการเกษตร โดยเฉพาะของแปลงใหญ่ แล้วในแต่ละแปลงเพาะปลูกจะมี QR code ของตนเอง QR code ตัวนี้จะเอาไปติดบนผลิตภัณฑ์ ผู้บริโภคสามารถที่จะสแกน QR code แล้วเห็นกระบวนการเพาะปลูก เห็นมาตรฐานการเพาะปลูกขั้นตอนการเพาะปลูกทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ผู้บริโภคสมัยใหม่อยากรู้กระบวนการต่างๆ เหล่านี้ เมื่อผู้บริโภครู้ ผู้บริโภคมั่นใจ มูลค่าของข้าว มูลค่าของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น
อาจารย์ก็เชื่อเนาะว่าไม่มีใครที่รู้จักชุมชนของเราได้ดีกว่าพวกเราที่อยู่ในชุมชน การที่จะให้คนอื่นจากต่างพื้นที่มาจะมารับจ้างมาให้บริการ ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่ากับคนที่อยู่ในชุมชนเองนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของโครงการโดรนชุมชนเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ทั้งเกษตรกรนะทั้งคนรุ่นใหม่ๆเองนะคะ หรือว่าเกษตรกรรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ได้เนาะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ เรียนรู้มันนะคะ แล้วก็ช่วยให้งานเกษตรของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วก็คือ ชุมชนของเราเนาะเราก็ต้องพัฒนาขึ้นด้วยตัวของเราเองนะคะ